เจ็บคอมาก เสมหะเหนียว ไอจาม มีน้ำมูกไหล ท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดหัวข้างเดียว นอนไม่หลับ มาใช้สูตรสมุนไพรบ้านๆกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้มีสูตรสมุนไพรดีๆมาแนะนำค่ะ
เราไปรับชมพร้อมกันเลย และก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ
มะกรูดที่บ้านแม่จิ๋มปลูกเองนะแม่จิ๋มก็ทำความสะอาดนะคะ หรือว่าถ้าใครไปซื้อมาจากตลาดนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนค่ะเผื่อมีสารตกค้างอยู่ตามผิวของมะกรูดนะคะ คุณผู้ชมจะใช้กี่ลูกก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นแว่นบางๆแบบนี้เลยค่ะ ในมะกรูดนะคะเขาจะมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ทุกคนช่วยขับเสมหะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ฟอกเลือด ขับลม น้ำมันหอมระเหยอยู่ตามผิวนะคะ ช่วยให้เราสดชื่นผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีค่ะ และยังขับไล่มดหนอนแมลงเพลี้ยได้ด้วยนะคะทุกคน มะกรูดจะมีความเป็นกรดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทานอย่าทานเวลาท้องว่างนะคะ เพราะจะไประคายเคืองกระเพาะได้ หรือสำหรับใครที่เป็นโรคกระเพาะก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะแม่จิ๋มหั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแม่จิ๋มใช้มะกรูด 4-5 ลูกค่ะ ได้เต็มจานพอดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะน้ำผึ้งค่ะแม่จิ๋มจะใช้น้ำผึ้งแท้เลยนะคะ น้ำผึ้งจะช่วยสมานแผล รักษาแผลในร่างกาย บำรุงร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้โถแก้วสำหรับหมักดีที่สุดนะคะ
โหลแก้วเขาจะเก็บอุณหภูมิค่ะ เวลาเราดองหรือว่าเวลาเราเก็บ สมุนไพรต่างๆนะคะ เขาจะเก็บความคงทนสรรพคุณที่ดีค่ะ ไว้ได้ดีกว่าพลาสติกนะคะ เราก็นำชิ้นมะกรูดที่หั่นแล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปในโหลแก้วเลย
ใครที่เป็นภูมิแพ้กรดไหลย้อน ลำไส้ไม่ดีกระเพาะนะคะ ควรที่จะลองสูตรนี้กันค่ะทุกคน นำมะกรูดลงไปในโหลแล้วเรียบร้อยนะคะ เทน้ำผึ้งลงไปให้ท่วมเลยนะคะ ในน้ำผึ้งก็จะช่วยสมานแผลนะ บรรเทาอาการภูมิแพ้ บำรุงร่างกาย แก้ไอได้เป็นอย่างดีค่ะ น้ำผึ้งไม่ควรทานมากเกินไปนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะ เพราะว่าเขาจะมีความหวานคล้ายๆน้ำตาลเลยค่ะ แล้วเวลาใครท้องเสียไม่ควรกินน้ำผึ้งนะคะทุกคน วิธีรับประทานนะคะ ใช้ 1 ช้อนชาค่ะ ทานทุกวันก่อนอาหารเช้าค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่มีความดันโลหิตสูงนะคะ ทานชิ้นเนื้อของมะกรูดที่เราดองไว้นะคะ ทุกๆวันนะคะ ติดต่อกัน 2-3 เดือนรับรอง มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สำหรับใครที่รู้สึกจุกแน่นท้องไม่สบายท้องนะคะ ให้ทำตามนี้เลยนะคะนำน้ำมะกรูดดองน้ำผึ้งนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยโซดาค่ะ แล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ
มะกรูดดองน้ำผึ้งค่ะอันนี้ดองไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียม แก้วน้ำนะคะ แล้วก็ มะกรูด ดองน้ำผึ้ง1ช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำร้อน เติมน้ำอุ่นลงไปแล้วก็คนเลยค่ะ มะกรูดดองมะนาวจะช่วยลดอาการไอแก้อาการไอขับเสมหะ ทำให้ชุ่มคอ ลดอาการภูมิแพ้ แก้อาการอักเสบค่ะ เพราะว่าน้ำผึ้งเขามีสรรพคุณนะคะ ช่วยแก้อักเสบลดอาการไอขับเสมหะต่างๆนะคะ มะกรูดนะคะสรรพคุณเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะ แก้ไอสูตรนี้นะคะ เราช่วยระงับนะคะ เชื้อโรคต่างๆ แล้วก็ต้านไวรัสได้เป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบแบบเร่งด่วนนะคะ ทุกคนมาใช้วิธีนี้กันนะคะ สดๆเลยค่ะ ไม่ต้องหมักนะคะ ให้เสียเวลาก็คือใช้มะกรูดเหมือนกันนะคะนำไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็มาผ่าเป็นซีกใช้ประมาณ 1-2 ซีกค่ะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือจะช่วยสมานแผล แก้อาการอักเสบนะคะ ได้แล้วก็บีบลงไปในแก้วเลยค่ะทุกคน เติมเกลือลงไปสักประมาณปลายช้อนนะคะ นิดหน่อยค่ะ เพิ่มรสชาติ ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ 1 ช้อนชา ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะหวานเกินไปค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ ประมาณครึ่งแก้ว หรือถ้าใครอยากจะให้สดชื่นนะคะ ก็เติมโซดาลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดื่มได้เลยค่ะ ทำให้รู้สึกชุ่มคอนะคะ ขับเสมหะได้เป็นอย่างดีค่ะ ทำงานหนักมาทั้งวันรู้สึกเครียดนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับเลยนะคะ ทุกคนใช้วิธีนี้มาผ่อนคลาย จะได้หลับสบายทั้งคืนเลยนะคะ โดยการใช้มะกรูดนะคะ 1 ลูกค่ะ บีบลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบทานเปรี้ยวมากนะคะ ก็ใช้สักประมาณซีกถึง2ซีกก็ได้ค่ะ เติมน้ำอุ่นลงไปครึ่งแก้วค่ะ เพิ่มรสชาติด้วยน้ำผึ้งนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ไม่ต้องเยอะนะ ถ้าคุณผู้ชมสามารถดื่มได้เลยยิ่งดีค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำผึ้งได้ยิ่งดีนะคะทุกคน แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบรสชาติ ก็เพิ่มรสชาติด้วยน้ำผึ้งได้ค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชาอย่าเยอะนะ จะช่วยให้ชุ่มคอ ผ่อนคลาย หลับสบายทั้งคืน คลายเครียด ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคน ใครเจออาการแบบไหนเลือกใช้ได้เลยนะคะแม่จิ๋มว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก่อนนอนลองทำดื่มสักแก้วนะคะ
คุณผู้ชมมีมะกรูดมะนาวนะคะ สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เป็นน้ำสมุนไพรง่ายๆ หาของก็ง่ายด้วยใกล้ตัวนะคะ ไม่ได้ปลูกเองเหมือนแม่จิ๋มเนาะก็ไปซื้อที่ตลาดมาได้เลยราคาถูกด้วยค่ะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ จะได้ต้านทานได้นะคะ โดยเฉพาะเราเป็นภูมิแพ้เนาะอาการภูมิแพ้นี่คือมันรักษาไม่หายอยู่แล้วนะคะ เพียงชะลอนะคะ แล้วก็ควบคุมค่ะอาการให้มันอยู่ในขอบเขตที่เราดูแลตัวเองได้นะคะ ไม่เป็นเยอะนั่นเองนะคะแม่จิมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้อัปเดตรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ว่าแม่จิ๋มจะนำสาระดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ